วัดค่า CCA ครับ เดี๋ยวลองดูว่ามัน จะฟื้นฟูแบตได้ไหม แบตเก่า6ล้อครับไม่ได้ขับนาน ตั้งแต่โควิดนู่นแหละครับ นี่จะลองดูว่า ค่ามันจะเป็นแบบไหน ไฟมันมีนะครับ 13.44 โวลต์ CCA 260 ครับ น่าจะสตาร์ทรถไม่ได้ ต่ำเกิน นี่นะครับ เดี๋ยวรอเครื่องฟื้นฟูมาก่อน เดี๋ยวจะลองทำดู มันจะได้ไหม 3K เดี๋ยวได้เครื่องฟื้นฟูมาจะถ่ายลงอีกทีนะครับ